สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็จะพาท่านมาชมการเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านนะครับ ว่าการเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ มันได้รายได้เท่าไหร่นะครับในแต่ละปีนะครับ ซึ่งเป็นวัวที่เราเลี้ยงจำนวนหนึ่งแม่นะครับ เราเลี้ยงมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ลูกผสมนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็มีวัวอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ เป็นลูกสองตัวนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวอยู่ในท้องนะครับ ก็จะคลอดเดือนพฤศจิกายนครับ อันนี้ตอนนี้อายุสองปีนะครับ ลูกตัวแรกนะครับ อันนี้ลูกตัวที่สองอายุหนึ่งปีนะครับ ก็กำลังงามนะครับ นี่คือวัวแม่นะครับที่เราซื้อมาครั้งแรกครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ออกลูกเป็นตัวเมียนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็ออกลูกตัวที่สองครับ เป็นตัวผู้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ออกลูกตัวที่สามเป็นลูกตัวเมียนะครับ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้ขายลูกตัวที่สองครับที่เป็นตัวผู้ออกไปนะครับ ส่วนปี หกหนึ่ง นะครับ ก็ออกลูกตัวที่สี่ครับเป็นตัวผู้เช่นกันนะครับ ซึ่งตัวผู้ตัวนี้ก็ยังอยู่ถึงปัจจุบันนะครับที่ท่านเห็นนะครับ แล้วเราก็ได้ขาย ลูกตัวเมียนะครับ แล้วก็ลูกของมันด้วยนะครับ มานะครับ ในปี หกสอง นะครับ ก็ออกลูกตัวที่ห้านะครับเป็นตัวผู้นะครับ ก็คือ ลูกที่ท่านเห็น เมื่อกี้นี้นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็เลยมีวัวอยู่สามตัวนะครับ คือวัวแม่นะครับวัว ลูกตัวที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวผู้ แล้วก็ลูกตัวที่ห้าซึ่งเป็นตัวผู้เช่นกันนะครับ ส่วนในปัจจุบันนี้ในปี หกสาม นี่นะครับ ก็คือลูกมันยังไม่คลอดนะครับ ก็คาดว่าจะคลอดในเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม นี้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นตัวเมียเราก็จะไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น จำนวนลูกวัวครับที่มันเกิดจากวัวแม่หนึ่งตัวนะครับ นี่คือวัวแม่พันธุ์ครับที่เราเลี้ยงมาตลอดเจ็ดปีนะครับ เหตุผลที่เราไม่ขายมันก็เพราะว่ามันเป็นแม่วัวที่พันธุ์ดีนะครับ ก็คือให้ลูกดกครับ ให้ลูกปีต่อปีเลยนะครับ แล้วก็ลูกมันก็สวยด้วยนะครับ เราก็เลยไม่ขายนะครับ เราก็เลยไว้เป็นแม่พันธุ์ตลอดต่อไปนะครับ อันนี้ก็กำลังท้องแก่นะครับ ก็จะคลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดลูกเป็นตัวเมียเราก็จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับ เป็นแม่พันธุ์สองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะเลี้ยงไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันให้ลูกสวยดีนะครับ ส่วนนี้เป็นลูกตัว ที่สี่นะครับ ตอนนี้คืออายุสองปีนะครับ พ่อค้าก็ให้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่เรายังไม่ขายนะครับ เราจะเราต้องการ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เราก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ก็คงจะประมาณปีใหม่ ก็อาจจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็เลยเลี้ยงต่อไปนะครับ ให้มันโตสักนิดนึง เราก็จะ ขายนะครับ สำหรับรายได้จากการเลี้ยงวัวของเรานะครับ ซึ่งจากการที่เราเลี้ยงวัว มาเจ็ดปีนะครับ จำนวนหนึ่งแม่นะครับ ออกลูกนะครับแล้วเราก็ได้ขายนะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อปีนะครับซึ่งเราได้ขายลูกวัวครั้งแรกก็คือในปี หกสิบครับหลังจากที่เราเลี้ยงได้ประมาณ สองปีนะครับเราก็ขายลูกวัว ตัวผู้ครับได้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี หกสิบเอ็ดนะครับเราก็ขายตัว ลูกตัวเมียแล้วก็ลูกมันนะครับได้ในราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนปี หกสิบสองนะครับเราก็ขายลูกตัวเมียนะครับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนปี หกสิบสามนะครับอันนี้ก็คือ เราจะขายลูกตัวผู้ตัวที่ท่านเห็นอยู่ในนี้อยู่นี้นะครับก็อายุสองปีนะครับซึ่ง เราจะขายในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้พ่อค้ายังให้ให้ราคาที่ สี่หมื่นสามพัน เราก็ยังไม่ขายนะครับเราก็เลยรอเลี้ยงรอไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวมันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราก็ สามารถหาหญ้านะครับซึ่งมีอยู่ตามทุ่งนาเรานะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับก็อาศัยเกี่ยวหญ้าให้วัวกินนะครับซึ่งมีหญ้าจำนวนมากนะครับแต่โชคดีของเราคือว่าเรามีสระนะครับบริเวณคูสระเราก็ทำเป็นที่เลี้ยงวัวเลยนะครับเราเอาไว้เป็น ที่ปลูกหญ้าให้วัวกินเลยนะครับ ส่วนในช่วงหน้าแล้งนะครับเราก็สามารถปล่อยเลี้ยงในทุ่งนาได้นะครับหรือเราก็ มีการอัดฟางนะครับนี่คือนี่คือฟางก้อนที่เราอัดไว้นะครับเป็นอาหารให้วัวกินนะครับ ได้ตลอดนะครับอีกอันนึงก็คือเรายังได้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจากขี้วัวนะครับเอาไปใส่ต้นไม้ได้นะครับนั้นการเลี้ยงวัวก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็มีรายได้โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหรือประมาณ สองหมื่น บาทต่อปีครับดังนั้นก็ถือว่าเป็น อาชีพ เสริมนะครับที่มีรายได้ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับนั้นก็ เลยพาท่านมาชมนะครับว่าการเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านนะครับ มัน ได้รายได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งจากที่เราเลี้ยง วัวหนึ่งแม่นะครับมันก็ขยายออกลูกออกหลานมานะครับ ซึ่งส่วนของเรานี้ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะขาย วัว ทุกปีเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการเลี้ยงเลี้ยงเยอะนะครับเราเอาไว้ประมาณสัก สามสี่ ตัวประมาณนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงเยอะเราก็อาจจะต้องหาหญ้าจำนวนมากนะครับหรือเวลาที่เป็นหน้าทำนาเราจะไม่มีที่เลี้ยงเราก็เอาไว้ประมาณสัก สามสี่ ตัวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเอาตัวผู้ไว้นะครับเอาไว้ขุนนะครับเพราะว่าตัวผู้มันจะ เวลาที่เราเลี้ยงขุนไว้มันจะได้ราคาดีนะครับส่วนตัวเมียเราก็จะขายออกไปนะครับยกเว้น ตัวแม่ปัจจุบันนี้นะครับ เราเห็นว่ามันให้ลูกดกดีเราก็เลยไม่ขายนะครับ เราก็เลยเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนลูกวัวตัวเล็ก พวกนี้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ เราก็จะเอาไว้เลี้ยงขุนนะครับ ประมาณ สอง ปีเราถึงจะขายนะครับ ก็จะให้ได้ ถ้าวัวตัวผู้อายุ สอง ปีครับ ก็จะได้ราคาประมาณ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ก็เลยพาท่านมาชมนะครับ เรื่องของการเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเป็นวัวเนื้อนะครับ ลูกผสมนะครับ เราจะใช้การผสมเทียมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็คือผสมเทียม ครั้งละประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ให้ลูกที่สวยดีนะครับ ของเราก็ไม่เน้นเลี้ยงไม่เน้นเลี้ยงวัวไม่เน้นเลี้ยงวัวงามนะครับวัวหูยาวพวกนี้เราไม่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัวงามนะครับ มันจะมีความเสี่ยงคือช่วงไหนที่มัน ฮิตๆนะครับ มันก็จะราคาดี แต่ช่วงไหนที่มันกระแสตกมันก็จะราคาถูกนะครับ ดังนั้นเสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่นิยมเลี้ยงวัวงามนะครับ เราจึงเลี้ยงวัวเนื้อเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ให้รายได้ดีนะครับ แม้มันจะราคาไม่แพงเท่าวัวงาม แต่ว่า ราคามันก็ คงที่นะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงมากมายนะครับ เพราะนั้น ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้รายได้ด้วยนะครับ ให้ปุ๋ยเอาไปใส่ต้นไม้ด้วยนะครับ วันนี้ก็แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ มี วัวเยอะนะครับ เราก็เอาตัวเมียไว้ขายตัวผู้ออกไปนะครับ แต่พอดีสวนเรานี้เราต้องการเลี้ยงวัวขุนนะครับ เราก็เลย เอาตัวผู้ไว้นะครับ ลูกตัวผู้ไว้เลี้ยงไว้ประมาณสักสองปีนะครับ ถึงสองปีกว่า เราค่อยขายนะครับ มันก็จะได้ราคาดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละสวนนะครับ ก็เลยพาทุกท่านมาชมนะครับว่าการเลี้ยงวัวนะครับ มัน แบบเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีวัวหนึ่งแม่นะครับ มันให้รายได้เท่าไหร่ต่อปีนะครับ ก็พาท่านมาชมนะครับ เพราะว่าเราได้จดบันทึกไว้ทุกปีเลยนะครับ เพื่อเป็นสถิติเป็นข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการ วิเคราะห์รายได้จากการเลี้ยงวัวนะครับ ก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับรู้ ว่าการเลี้ยงวัวครับ มันได้รายได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะเน้นไปที่เรื่องของการเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็เรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ